Om Namo Bhagavate Sarva Durgate Varashudanalajaya Dathagataya Arhate Sanya Sambuddhaya Tayatha Om Shodane Shodane Sarva Bhava Vashodane Shode Vishode Sarva Dharma Avarana Vashodana Ye Soha.
Om Namo Bhagavate Sarva Durgate Varashodhanarajaya Arhataya Arhate Sanya Sambuddhaya Tayatha Om Shodane Shodane Sarva Bhava Vashodane Shude Vishade Sarva Dharma Avarana Vashodana Ye Soha.
Om Namo Bhagavate Sarva Durgate Varashudanalajaya Tathagataya Arhate Sanya Sambuddhaya Tayatha Om Shodane Shodane Sarva Bhava Vashodane Shote Vishote Sarva Karma Avarana Vashodana Ye Soha.
Om Namo Bhagavate Sarva Durgate Vashodana Jaya Arhataya Arhate Sanya Sambuddhaya Tayatha Om Shodane Shodane Sarva Bhava Vashodane Shote Vishate Sarva Karma Avarana Vashodana Ye Soha.
Om Namo Bhagavate Sarva Durgate Varashodana Lajaya Tathagataya Arhate Sanya Sambuddhaya Tayatha Om Shodane Shodane Sarva Bhava Vashodane Shote Vishote Sarva Karma Avarana Vashodana Ye Soha.
Om Namo Bhagavate Sarva Durgate Vashodana Jaya Tathagataya Arhate Sanya Sambuddhaya Tayatha Om Shodane Shodane Sarva Bhava Vashodane Shote Vishate Sarva Karma Avarana Vashodana Ye Soha.
เจริญพร ท่านพุทธบริษัทสาธุชนผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เมื่อครั้งที่แล้ว ทิฏฐิสัมปันโน ได้เปิดเผยสัจธรรม มาถึงในครั้งที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ป่าช้าวัดป่าเลไลทอง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ เพราะฉะนั้น ต่อจากนี้ไป ก็จะได้นำเอาเรื่องของการค้นคว้าหาสัจธรรม มาเล่าให้ท่านทั้งหลาย ได้รับฟัง เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเอ๋ย จงตั้งใจรับฟังในการเปิดเผยสัจธรรมของทิฏฐิสัมปันโนต่อไปเถิด คำพูดที่ฉันว่า ไม่กราบ ท่านผู้ฟังทั้งหลายอย่าเพิ่งสะดุ้ง ที่ฉันว่าไม่กราบนี้หมายถึงฉัน ไม่กราบแบบลูบคลำ แบบยึดมั่นถือมั่น แต่ฉันกราบ แบบความบริสุทธิ์ใจจริงๆ ไม่กราบแบบพิธีรีตองแต่อย่างเดียว ไม่กราบแต่กายกิริยาสักว่าแต่มือ10 นิ้ว ฉันกราบแบบบริสุทธิ์ที่จิต เพราะคุณธรรมนี้เอง ที่เป็นสิ่งบริสุทธิ์ฉันรู้ว่า ถ้าอาสวะสิ้นไปมากเท่าไร ความบริสุทธิ์ก็เกิดขึ้นมากเท่านั้น นี้แหละคือการกราบแบบระลึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า การปฏิบัติธรรมแบบธรรมชาติ ที่ไม่มีอะไรแอบแฝง ในระยะ9 วันนี้ ฉันได้รู้ชัดถึงสาเหตุของรูปนามชัดขึ้นมาก ในธรรมชาติกฎของรูปธรรม ที่ประชุมกันขึ้นเพราะธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ธาตุทั้งสี่นี้ เป็นธาตุใหญ่ๆ ที่เป็นที่อยู่อาศัยของธรรมชาติจิต มีเหตุปัจจัยของธาตุ ก็คือธาตุทั้งสี่นี้ ต้องอาศัยธาตุด้วยกัน จึงจะตั้งอยู่ได้ เช่นกฎของธาตุดินในกายนี้ ก็ต้องอาศัยธาตุดินคือจำพวกข้าวผลไม้และต่างๆ ธาตุบางธาตุ ที่มันสั่งสมอยู่ที่ยังสมบูรณ์ มันก็ยังไม่ต้องอาศัย ถ้ามันแปรสภาพก็ต้องอาศัย ธาตุต่างๆก็เช่นเดียวกัน พอฉันรู้อย่างนี้ ก็เริ่มมองเห็นธรรมชาติจิตชัดมาก ชัดมากขึ้น คือมารู้ว่า ธรรมชาติจิตนี้ มันมีหน้าที่หลงและเป็นสายโซ่เชื่อมโยงกันไปต่างๆ จนถึงอุปทานการยึดมั่นถือมั่น ถ้าไม่รู้ถึงเหตุปัจจัยของธาตุคือรูปนี้ ก็เกิดอาการหลง ความหลงนี้มาจากความไม่รู้ ที่เกิดจากกฎธรรมชาติที่มีเหตุปัจจัยในกฎธรรมชาติเอง ตามภาษาบัญญัติเรียกว่าอวิชชา คือไม่รู้ พอฉันรู้ถึงเหตุปัจจัยของรูปนามก็เริ่มเห็นตัวยึด ในขันธ์มากยิ่งขึ้น แล้วมารู้ชัดอีกว่า จิตนี้มีหน้าที่หลายๆอย่าง ทั้งหลงทั้งยึดถ้าไม่หลงมันก็ไม่ยึด เมื่อไม่ยึดมันก็ปล่อยวาง มันวางของมันเอง พอมันรู้ชัดตามเหตุปัจจัยที่ปฏิบัติธรรม ใครจะว่ารู้ด้วยอะไรอะไรก็ตามทีเถอะ ในขณะที่ฉันปฏิบัตินี้ ฉันไม่กำหนดไม่บัญญัติว่าอาการนั้นๆมันคืออะไร ว่ามันเป็นอะไรอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น การกระทำอย่างนี้ ทำให้ฉันเห็นอวิชชามากขึ้น และดับความหลงได้ทันทีในขณะจิตหลง จิตไหวไปตามเหตุตามปัจจัย ของธรรมชาติที่บัญญัติว่าตถตา ในตอนต่อมาก็พิจารณาดูจิตที่ไหวนั้น เพราะอะไรเป็นเหตุ ก็มารู้ว่า ธรรมชาติจิตหลงเป็นเหตุ อาการสะท้อนของจิตเป็นนามธรรม และรูปเป็นปัจจัย ถึงรูปนามเป็นปัจจัยก็ตาม จิตเป็นเหตุก็ตาม ก็ต้องมาดับที่จิต ดับที่เหตุทั้งหมด เพราะว่าสิ่งใดเกิดที่เหตุ ก็ต้องดับที่เหตุ ฉันก็ปฏิบัติธรรมมาจนครบ9 วัน จึงฉันอาหาร ในขณะฉันอาหารวันแรกประสาทของลิ้นไม่รับสัมผัสในรสเผ็ด เค็ม และหวานมันเลย เป็นเพียงรับสัมผัส แต่ไม่รับจำแนกว่ารสนั้นเป็นอย่างไร อาการอย่างนี้ฉันก็มารู้ว่า มันไม่ใช่เรื่องธรรมะธรรมโมอะไร มันเป็นเรื่องธรรมดาของธาตุเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับจิตกับธรรมอะไรเลย ในวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำ ฉันก็งดอาหารไม่ฉันอาหารเลย ฉันแต่น้ำเท่านั้น การกระทำอย่างนี้ ก็เพื่อดูจิตว่าจะหวั่นไหว ไปตามเหตุตามปัจจัยของรูปนามหรือไม่เท่านั้น มิได้มีจุดประสงค์อย่างอื่นเลย การปฏิบัติธรรม แบบธรรมชาติล้วนๆก็คือใช้แต่ธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาติ เช่นการเดินก็ไม่กำหนดอะไรอะไรทั้งสิ้น แต่มันมีสภาวะรู้อยู่ในธรรมชาติสมบูรณ์ เพราะจิต เป็นอย่างนี้จริงๆ คือมันวางมันละ การกำหนดมาแล้ว คือมันมีแต่ตัวปัญญาล้วนๆ มีศีลสมาธิปัญญา แบบอริยมรรคจริงๆ และในตัวศีลสมาธิปัญญา มันก็อยู่แบบธรรมชาติเงียบๆไม่มีตัวมีตน ไม่มีอุปทานรูปคำ การที่สภาวะจิตเป็นอย่างนี้ พอมาถึงจุดนี้ ถ้าใครมาถามว่า ปฏิบัติธรรมแบบไหน แล้วจะให้ตอบอย่างไรดี จึงจะถูก ก็ลองคิดดูสิ เพราะอย่างนี้แหละ เวลาที่หมู่เพื่อนภิกษุมาถามว่า อาจารย์ปฏิบัติแบบไหนกำหนดอะไร โดยมากก็จะตอบท่านว่า ไม่ได้ปฏิบัติแบบไหน และไม่ได้กำหนดอะไร เรื่องนี้ มันอยู่แบบคนละโลกกันเลยทีเดียว เวลายืน ก็ยืนแบบธรรมดาธรรมดาไม่กำหนด ไม่ภาวนาอะไร ในภาวะจิตมันรู้อยู่ แต่ว่าสิ่งนี้ต้องวางต้องว่าง ต้องอิสระ ต้องละละ เวลานั่งก็ไม่กำหนด นั่งแบบธรรมชาติสุญญตาธรรม บางครั้ง ก็จะนั่งแบบลืนตาดูใบไม้เป็นเวลานานๆทำเหมือนกับว่าในโลกนี้ มันไม่มีอะไรเลยจริงๆบางครั้ง มองดูใบไม้เป็นชั่วโมงชั่วโมง ตาก็ไม่กระพริบ มันไม่ได้เพ่งแต่มันเป็นอยู่ในธรรมชาติล้วนๆ ในกฎธรรมชาตินั้นๆถ้าจะพูดว่าเกิดจากพลังจิตหรือ ก็ไม่ ขอ ตอบอย่างใดๆทั้งสิ้น ในกฎธรรมชาตินั้นๆ ถ้าจะพูดแล้วนะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งของสภาวะแห่งความสงบ ของผู้ใดพบภาวะนั้นๆจิตตัวนี้มันวางจริงๆวางจนบางครั้งคล้ายๆกับมันหมดอาสวะไปแล้ว แต่ญาณปัญญาภายใน มันก็ยังปรากฏว่ายังไม่ถึงที่สุด ฉันไม่ อะไรอาวรณ์กับรูปธรรมนามธรรม อนุเคราะห์